สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้ผมอยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport โฉมปี 2018 นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งทั้งหมด 2 รายการ ก็จะมีชุดจอเพดานขนาด 13.3 นิ้ว ติดตั้งเข้าไปแล้วก็จะใหญ่เต็มตามากๆนะครับ ภาพสวยคมชัด อีกหนึ่งรายการก็จะเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้ว เวอร์ชัน11 RAM 4 ROM 64 เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ รองรับระบบ control พวงมาลัย กล้องรอบคัน กล้องถอยหลังใช้งานได้ปกติ ระบบ control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ ภาพสวยคมชัด รองรับการเชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi จากมือถือ สามารถใส่ซิมได้ หน้าจอความละเอียดสูงนะครับ ตัวนี้ การทำงานไหลลื่น เสถียร เล่นต่อเนื่องไม่มีสะดุดนะครับ สามารถแบ่งดู2หน้าจอพร้อมกันได้นะครับ จอหนึ่งเล่น YouTube อีกจอหนึ่งก็สามารถดูแผนที่ไปพร้อมกันได้เลยนะครับ
จนวันที่เธอจากไปใจมันปวดร้าวถึงชีวิตไม่อาจรักเธอด้วยแดสหรือว่ากระเป๋าของซิลลีเพราะว่ามงกุฎมันไม่มีค่าถ้าหากว่าคิงไม่มี
ความบันเทิงครบจบในจอเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ทีวีออนไลน์ หนังเพลง ครบนะครับ นอกจากนั้นลูกค้ายังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมผ่านทาง Play Store ได้เลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดีเธอต้อง
วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าประจำมากๆนะครับ คราวที่แล้วเราก็มาติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้าและอีกหลายรายการนะครับ ที่ติดตั้งกับเรา วันนี้ก็นัดติดตั้งชุดจอ Android แล้วก็จอเพดาน
แต่ถ้าเธอได้ลองคิด
สนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าเราทุกชุดรับประกัน 1 ปีเต็ม
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ